นี่คือความสุขของเขา เจ้าปีชาครับ เขาเล่นอยู่กับเจ้าทอง ชากินข้าวหรือยังลูก กินข้าวแล้วเนาะ มีข้าวกินยัง ฮะ กินข้าวหรือยัง
สบายครับนะครับ
ฮะ
แล้วก็
อ๋อไปช่วยศพ
มันต่อ เอาเอาเนี่ยครับเอา
ไปช่วยศพเออกินกินที่โน่นแล้วใช่ไหม กินที่ศพแล้วเออดีดี
อันนี้กับมะละกอมันมันสุกครับมันแก่ครับ
เออเดี๋ยวเอามาเอา เออเอามาเอา ดีละเดี๋ยวเอามาปลูกไอ้นี่เด้อ นี่เอามาปลูกผักเด้อ นี่โอ้ได้น้ำฉ่ำพอดีเนาะ
ก็ก็มามากิน
เออดีแล้วไปช่วยเปิ้นเนาะเอาแหงช่วยเปิ้น ดีละเห็นกำลังเล่นกับแมวกำลังเพลินเนาะ ตามสบายเอามาดูบ่ได้เนาะถ้ากินข้าวแล้วเนาะ กินข้าวแล้วก็แล้วไป โอ้กล้วยหลมไหม เดี๋ยวค่อยปกขึ้น โอเคครับอาไม่รบกวนละเล่นตามเดี๋ยวอยู่พักผ่อนเถอะวันนี้เดี๋ยวอามาดูนี่บ่ได้ เดี๋ยวมาปลูกผักเด้อ บายบายก่อน โอ้กล้วยเตดสุกแล้วเอาไปกินก่อนเด้อ เดี๋ยวโบะมาแบ่งให้โอ้มัน สุกแล้วนี่ โอ้แมงเจาะแล้วนี่ อ่า เดี๋ยวมาแบ่งให้ แบ่งคนละครึ่งได้กินหวานหวาน กินด้วยกัน เนี่ยหลายวันไม่ได้มาดูอะเลยแล้วนี่ เมาก็ทำงานอ่ะ มันเลยหวานไปแล้วมั้ง แต่ก็ยังได้อยู่